สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบว่าน้ำยาของเรานั้นกันน้ำเกาะจริงหรือเปล่า เริ่มกันที่เราจะแบ่งกระจกข้างที่เช็ดน้ำยา ข้างที่ไม่เช็ดน้ำยา และพี่ช่างเราก็ละเลงฉีดน้ำไปเลยค่ะ ฉีดเข้าไป ฉีดไปแล้ว ดูสิคะทุกคนเกิดอะไรขึ้น เวลาฝนตกหนักๆนั้น ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ยังยังไม่จบ ดูสิคะทุกคน นี่ทดสอบกันให้เห็นไปเลย
สุดยอดไปเลยครับ
ของดีแบบนี้ไม่มีขายค่ะ เราทำให้ฟรีเพียงลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ร้าน ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งกระจกรถยนต์ หรือติดฟิล์มกรองแสง ทางร้านของเราก็จะเช็ดน้ำยาเคลือบกระจกให้ฟรีไปเลยค่ะ ใครสนใจ แวะมาที่ เจ เจ เลยค่ะ โทร ศูนย์ เก้า สาม หก หก ห้า สอง หก แปด ห้า แอดไลน์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้ที่ เจ เจ กระจกรถยนต์ฟิล์มกรองแสงสาขาประจวบสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ